ลับการเฮ็ดข้าวผัดปูให้แซ่บ พี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับบ่ครับ สูตรนี้เป็นสูตรคล้ายๆข้าวผัดปูญี่ปุ่นที่ผมเคยไปเห็นมาครับ ถ้าพี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับ ฝากกดแชร์ กด Like และ Comment ก่อนไปเบิ่งคลิปให้กะปอมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ ผมกะปอมจากมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์เด้อครับพี่น้อง พอดีมื้อนี้ได้ปูม้ามาประมาณสี่โตครับ ไซส์นี่ประมาณตก 3-4 โตโลครับพี่น้อง พอดีกับที่พี่น้องเขามาบอกว่าอยากได้สูตรข้าวผัดปูแซ่บๆ กะปอมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแหน่ มื้อนี้พอดีกับจังหวะครับ ก็เลยจัดให้พี่น้องตามคำขอครับ สูตรนี้สามารถเอาไปใช้กับข้าวผัดกุ้งหรือว่าข้าวผัดปูก็แล้วแต่สิหาได้เด้อครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกของผมเนาะครับพี่น้อง ผมจะเอาปูมานึ่งก่อนครับ เพราะว่าเวลาแกะออกมาจะได้สะดวกครับ พี่น้องเคยสังเกตบ่ครับว่าเวลานึ่งปูเนี่ยครับ เราต้องหงายปูขึ้นเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามีคนบอกว่าน้ำความหวานของปูเนี่ยครับ ถ้าเราคว่ำปูลง ความหวานและน้ำของปูมันจะไหลออก แม่นอีหลีบ่ครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มีเพิ่นบอกมาเด้อครับ ทุกครั้งในการนึ่งปูของผมเนี่ยครับ ผมก็จะหงายปูขึ้นครับ เพื่อบ่ให้ความหวานของปูมันไหลออกครับ การนึ่งปูเนี่ยครับพี่น้อง ผมสิใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 10 ถึง 12 นาทีครับ จะบ่เต็มที่จะบ่เกิน 15 นาทีครับ เดี๋ยวมันจะสุกเกินไปครับ มันอาจจะทำให้เนื้อเขาฝ่อลงแล้วบ่เป็นตาแซ่บหรือว่าบ่เป็นตาน่ากินครับ หลังจากนึ่งปูเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง ผมจะเอาปูมาแกะครับ บอกเลยว่าฝีมือการแกะปูของผมเนี่ยครับ บ่เท่าใดครับ หรือว่าไม่เท่าไหร่ครับพี่น้อง เพราะว่าด้วยความที่ว่าบ่ค่อยได้แกะบ่อยครับ ก็เลยอาจจะบ่สวยเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าที่ผมเห็นคลิปของอันพี่ๆทางภาคใต้เพิ่นแกะแหมครับ ป๊าด สุดยอดบักคักเลยครับ แกะเก่งคักครับพี่น้อง เสียดายนะครับ ถ้ากะปอมมีแฟนเนี่ยครับ กะปอมคงสิได้ฝึกแกะปูให้แฟนบ่อยๆครับ จั่งสิได้แกะออกมาสวยๆครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าว่ากะปอมนะครับ แกะออกมามันอาจจะบ่สวย มันสวยสุดได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เฮาเน้นเนื้อปูกันแล้วกันเนาะครับ นี่แหละครับ พวกก้ามพวกอิหยังนี่เฮาก็จะมาทุบแล้วก็แกะออกมาเอาแต่เนื้อเขาเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าพี่น้องขี้คร้านแกะนะครับ พี่น้องก็เอาแบบสำเร็จมาผัดใส่ได้เลยครับ บ่ว่าจะเป็นปูกระป๋องหรือว่าเป็นแพ็คก็มีเบิดเลยครับพี่น้อง หลังจากแกะเนื้อปูเรียบร้อยแล้วเนาะครับ ผมก็จะเอาไข่เนี่ยครับมาตอกใส่ภาชนะแบบนี้ไว้ครับพี่น้อง มันจั่งใช้ง่ายเวลาใช้ครับ แล้วผมก็จะเอากระเทียมมาตำครับ เพราะว่าเวลาผัดเนี่ยครับจะได้หอมๆครับ และว่าการเฮ็ดข้าวผัดปูเนี่ยครับ กระเทียมไทยเนี่ยแหละครับ หอมสุดๆเลยครับ ส่วนไข่สี่ฟองเนี่ยครับ ผมจะเอามาตีแบบนี้เด้อครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ไข่ลงไปในกระทะเด้อครับพี่น้อง ตามด้วยข้าวที่เฮาหุงไว้ครับพี่น้อง แล้วก็คนให้เข้ากันครับ จังหวะนี้เด้อครับพี่น้อง ไข่มันจะไปเคลือบข้าวให้มีสีเหลืองทองสวยงามครับ แต่ว่าถ้าเป็นพี่ๆบางคนใช้เทคนิคหนึ่งก็คือผัดไข่จนสุกแล้วจั่งใส่ข้าวลงไปครับ และผมจะปรุงด้วยเกลือประมาณ 1 ช้อนชาแบบหยิบมือหนึ่งครับผม ตามด้วยน้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ และตามด้วยซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ คนทุกส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยเด้อครับพี่น้อง แล้วข้าวเขาจะเริ่มแห้ง ผมก็จะใส่เนื้อปูที่เฮาแกะไว้ลงไป แล้วค่อยๆคนให้เข้ากันครับพี่น้อง การเฮ็ดข้าวผัดปูของผมเนี่ยครับ จะมีเกลือ มีน้ำตาล แล้วก็มีซีอิ๊วขาวใส่แค่สามอย่างเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง บ่ได้ใส่อิหยังหลายเลยครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักแบบข้าวเรียงตัว พี่น้องก็หุงข้าวให้มันแข็งจักหน่อย ใส่น้ำน้อยๆ เอาจั่งมาผัดแบบนี้เด้อครับ และท้ายสุดผมสิใส่พริกไทยป่นเข้าไปครับพี่น้อง และขาดบ่ได้ครับ เมนูข้าวผัดปูก็คือต้นหอมซอยครับ มันจะส่งกลิ่นปูให้หอมมากยิ่งขึ้น ใส่ทุกอย่างลงไปแบบนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันก็พร้อมจัดเสิร์ฟครับ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวผัดของคนไทยเนี่ยครับ มันจะเป็นแห้งๆ ร่วนๆ ครับ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวผัดของญี่ปุ่นนะครับ มันจะออกแฉะๆ จักหน่อยครับ แล้วแต่พี่น้องมักแห้งหรือว่ามักแฉะ มันขึ้นอยู่กับข้าวที่พี่น้องหามาได้ครับ และกรรมการก็พร้อมประจำสเตชันแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผมก็จะตักจัดเสิร์ฟแบบนี้ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยป่นหอมๆ หอมๆ แบบนี้ครับพี่น้อง พี่น้องว่าน่ากินบ่ครับ พุ้นล่ะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูโปรดของตากับยายคือกันเด้ครับ แต่ว่าแนะนำว่าคันคนมีอายุหลายครับ บ่แนะนำให้กินบ่อยเด้อครับ อาจจะอาทิตย์ละเทื่อ พอให้มีไอโอดีน มีอาหารทะเลแหน่ก็ยังดีครับพี่น้อง เพราะว่าคนมีอายุบ่แนะนำให้กินคอเลสเตอรอลหลายครับ สำหรับเมนูมื้อนี้กะแซ่บยู้ฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำเด้อครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจกะปอมเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ แหน่นะครับ หรือว่าพี่น้องอยากให้กะปอมเฮ็ดเมนูใดกะคอมเมนต์มาให้กะปอมได้รับทราบแหน่เด้อครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลากะปอมสิหาเวลาเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกครับผม สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณพี่น้องหลายๆ และสวัสดีครับ